สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 ในข้อที่ 3 ข้อที่ 3 โจทย์ถามว่าในกรณีที่เจ้าหน้าที่มีคำสั่งทางปกครอง ที่กำหนดให้ชำระเงินถ้าถึงกำหนด แล้วไม่มีการชำระ โดยถูกต้องครบถ้วนให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครองมีหนังสือเตือนให้ผู้นั้นชำระภายในระยะเวลาที่กำหนดแต่ต้องตามข้อใดกไก่3วันขอไข่ไม่น้อยกว่า3วันกควาย7วันงองูไม่น้อยกว่า7วันจอจานไม่น้อยกว่า15วัน ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ ถ้าท่านได้อ่านในพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 ท่านก็จะสามารถตอบข้อนี้ได้ นะครับ โดยโจทย์ถามว่าในกรณีที่เจ้าหน้าที่มีคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินถ้ากำหนดแล้วไม่มีการชำระโดยถูกต้องครบถ้วนให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่ง ทางปกครองมีหนังสือเตือนให้ผู้นั้นชำระภายในระยะเวลาที่กำหนดแต่ต้องตามข้อใด เฉลยเลยนะครับข้อนี้ ท่านตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อ งองูนั่นเอง ไม่น้อยกว่า7วันอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อธิบายตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 ในมาตรา 63/7 บัญญัติว่า ในกรณีที่เจ้าหน้าที่มีคำสั่งที่กำหนดให้ชำระ เงิน ถ้าถึงกำหนด แล้วไม่มีการชำระถูกต้องครบถ้วน ให้เจ้าหน้าที่ทำคำสั่งทางปกครองมีหนังสือ ให้ผู้ชำระ ภายในระยะเวลาที่กำหนดแต่ต้อง ไม่น้อยกว่า7วัน ไม่น้อยกว่า7วันนะครับ ไม่น้อยกว่า7วัน แต่ ไม่น้อยกว่า7วันถ้าไม่มีการ ปฏิบัติตามคำสั่ง ถ้าไม่มี การปฏิบัติตามคำเตือน เจ้าหน้าที่ มีอำนาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองโดยยึดหรืออายัดทรัพย์สินของผู้นั้น และขายทอดตลาดเพื่อชำระเงินให้ครบถ้วนได้ วรรคสอง ในการใช้มาตรการบังคับทางปกครองตามวรรคหนึ่ง ให้แต่งตั้ง เจ้าพนักงานบังคับทางปกครองเพื่อดำเนินการยึด หรืออายัดและขายทอดตลาดทรัพย์สินต่อไป วรรคท้ายนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งใช้มาตรการบังคับทางปกครองและแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับทางปกครองให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ ก็จะเป็นวิธีปฏิบัติ ปลีกย่อยไปอีกในกฎกระทรวงนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อนี้ เฉลยก็คือ ข้อ3นะครับไม่น้อยกว่า7วันนะครับไม่น้อยกว่า7วัน ไม่น้อยกว่า7วันนะครับก็คืออยู่ในมาตรา 63/7 นั่นเองท่านก็ลองไปทำความเข้าใจดูนะครับ ข้อสอบข้อนี้ก็เคยออกมาแล้วนะครับ ในพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่3 พ.ศ. 2562 นะครับ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับ Facebook ผมมีทั้งหมด4 Facebook ด้วยกันชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ในเฟซที่1แล้วเฟซที่2ก็ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่2ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่3ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่4ช่องทางเพจชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ส่วนในช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้ สู่ความก้าวหน้านะครับในช่องทาง TikTok นะครับในภาษาไทยชื่อว่าบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ในช่องทาง TikTok ภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ @ประพันธ์2523นะครับ PRAPUN 2523นั่นเองนะครับ ข้อสอบชุดนี้นะครับพรบ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่3 พ.ศ. 2562 ท่านสามารถนำไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ไม่ว่าจะเป็นของท้องถิ่นสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการ และสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัดของอบต.เทศบาลอบจ.และเมืองพัทยา และส่วนราชการต่างๆที่มีกฎหมายฉบับนี้ออก และที่สำคัญนะครับพิเศษก็คือ กฎหมายฉบับนี้ออกใน ภาคกของกพ.ด้วยนะครับท่านลงไปทำความเข้าใจนะครับ ภาคกของกพ.นะครับก็มีส่วนสำคัญ ในคะแนนของกฎหมายในส่วนของภาคกของกพ.ลองไปทำความเข้าใจในมาตรา 63/7 ของพรบ วิธีปฏิบัติ ราชการทางปกครองพศ 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พศ 2562 นะครับ ก็จะได้ประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบในส่วนราชการต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 3 ไว้เพียงเท่านี้ ในข้อต่อๆไปเราก็จะมาเฉลยเป็นข้อๆจะอัพลงใน YouTube ใน Facebook และก็ช่องทาง TikTok ท่านสะดวกช่องทางไหน อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ลองติดตามดูนะครับ สามารถติดตามได้ช่องทางที่ผมได้บอกกล่าวมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 3 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ